น้องกินเลยค่ะอันนี้อันนี้หมูกรอบปะคะน้อง
ผมกินปีกปีกเป็ดครับ
น้ำกินแล้ววะ
ปีกเป็ดพี่ปีกเป็ด
เฮ้ยขอดูหน่อยดิได้ช่วยอะไร
เออ
อ๋อนี่ช่วยผมเองครับ
<laughs> ปีกเป็ดปีกเป็ด
ปีกเป็ดปีกเป็ดโอเค
อ๋อนี่ชามเพื่อน
อะไรนะเนี่ย
อันนี้ชามเพื่อน
อ๋อชามมึงใช่ไหม
อันนี้เกี๊ยวอะไรเกี๊ยวหมูเหรอ
แมวเดี๋ยวเป็นโรคไต
อันนี้เรากินเฉาก๊วยเนี่ย
สักช้อน
โอ้ไม่เป็นโรคไตเลย
ลองชิมสักชิ้นนะมึงกินกับหมูแดงดิกูพูดเรื่องจริง
มันไม่มีหมูแดง
ก็กินกับหมูกรอบตัวนะ
โอ้ยราดไปจะเค็มไหมวะ
มันหวาน
จริงเหรอ
อืมมันเป็นซีอิ๊วหวาน
มันเป็นพริกหวานนะ
พริกพี่อ่ะ
มึงกินเผ็ดที่สุดในโลกเลยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นราดน้ำซอสเลย
ใจเย็นๆนี่โถ
อ่ะชิมดิ
อืม
เหี้ยนานนะนานนะ
อืมไม่เค็ม
อร่อยไหม
เอออร่อยนะ
เออหนามอ่ะ
อร่อยมากครับนี่ปีกเป็ดบะหมี่ปีกเป็ด
ไม่เอาเอา เอาที่มันติดมันอะ
เนื้ออื่นมาแล้ว
โหอันนี้แดงแดงอาราม
มันมีไม่รู้ตรงเป็นเน้นคำเลย
หนูเป็นสายบิ้วค่ะ
เดี๋ยว อ่ะ เป็นไงบ้างหนาม
อร่อยครับเป็ดอร่อยมากจริงๆเอ่อรสชาติถึงเนื้อเครื่องถึงเนื้อเครื่องถึงเนื้อเป็ด
พี่พี่จับใหญ่ไปไหมมะนาวจับเบียร์ผมดมหมดเลย
หมูแดงหมูกรอบอร่อยไหม
ไม่ได้กินนะ ต้องถามคนนี้ว่าหมูแดงหมูกรอบ
เป็นไงเนี่ย
อันล็อกโกรธแล้วเนี่ย
อร่อยครับ
เอา
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่แล้วแปลกดีแต่ก็อร่อย
ไหนมึงใส่โชว์ดิ ใส่ใส่โชว์ดิ
เนื้อ
อีกแล้วเหรอ เฮียใส่นิดเดียวก็ได้นะมึงใส่ซะนัวเลยนะ
ยังไม่ถึงนะ
ไหนอะอร่อยไหม
อร่อย
สุดยอด
แต่ที่บ้านเขาน่าจะเอาไว้กินกับเกี๊ยว
ไอหวานนะ
อร่อยค่ะ
ไม่หวานมีซากเป็ดเหรอ
ใช่หนูมีปีกเป็ด
ไอ้หนามึงไม่มีปีกเลยนะ
มีพี่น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 ี่ปีกเป็ดเนี่ย
เคี้ยงแดกเคี้ยงไปกันนะ เหี้ยตัวตัวที่เอาเรื่องวะ อร่อยไหมหวาน
อร่อยค่ะหนาหมูกรอบอร่อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้กิน
ไม่หลุดเลยวะ
เมื่อกี้เกี๊ยวอะไรนะ
ไม่มีเกี๊ยวครับ
เกี๊ยวกุ้งไหมเหรอ
เกี๊ยวปูหรือกุ้งไม่รู้
เดี๋ยวเรียกเจ้าของร้านมาถามดีกว่าเกี๊ยวอะไรนะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้บูฟ้ามาเลยนะ